ควรเพิ่งมันอยู่ได้
โดย แต่บัดนี้บัดนี้ก็
กราบสบายดีพี่น้อง
ก็นั่งนั่งซอง
เอฟซี ทุกท่านวัดสมองสุบอน
อยู่ใน
ว่าจะเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวกราบสบายดีพี่น้อง
บ้านนาจ้า อาคารสวน จะเลยย่างนะ
มื้อนี้เฮาสิมาเฮือนพ่อใหญ่สู้พี่น้อง
สบายดีพี่น้องนี่แหละไม่ไม่ใหญ่ซ้อนกับเพื่อนเพื่อนเรามาเยี่ยมมากินมะพร้าวเพื่อนน้องเคย
อัน อืม พอดีว่าอัน หยังเกาะเอื้อยเนาะอ้าย
เอื้อย
แม่ใหญ่ซ้อนน่ะเป็นเอื้อยแม่ใหญ่เป็นเอื้อยเนาะ
เอื้อย อืมไม่ใหญ่ซูน
แม่ใหญ่ซูน
แบบเลยมาแล้ว
เมียพ่อใหญ่สู้
เมียของพี่ใหญ่สู้
เพิ่นก็เลยอัน
บัดนี้เลย เพื่อนแล้วมาแต่เพื่อนเพื่อนคูณเลยที่มาเยี่ยมแล้วเลยพาเพื่อนออกมากินมะพร้าวเพื่อนน้องเคยน้อง
เฮือนน้องสาว
อืมเพื่อนน้องสาวน้องเคยพี่น้องเลย
เพิ่นมาพ้อกันเพิ่นก็เลยแบบว่า
อืมแล้วมาไปเจอพ่อกัน
ไปไปกินหนักผ้าว หมักผ้าวเพิ่นดกอีหลีไปเฮ้ยโต๊ะสิขึ้นบ่นี่
ที่เกิดเองเลย
โต๊ะสิขึ้นบ่นี่
คือต้นกลาง
<laughs> หมักผ้าวเพิ่นเตี้ยเตี้ยเด้อเฮ้ย ไปเบิ่งเฮาก็บ่ค่อยได้มาเฮือนเพิ่นดอกพี่น้อง มื้อนี้มื้องามยามดี เพิ่นชวนมากินหมักพร้าว หอม
เพิ่นก็มีกล้องในหมอ
เพิ่นไล่สดเด้อค่ะ ของเพิ่นน่ะสดๆค่ะ ควักแวบๆ อ่าพากันเห็นหน้านี่ลูกหล่ะสบายดีพี่น้อง น้องเอมกับน้องออม พากันเล่น
โดยโดยโดย เกียรตินาตาลีของเราเหรอเกียรติของเรา
แม่น
โดยโดยโดย มามาเยี่ยมยามเนาะ
อืม
โดยโดยโดย
เยี่ยมเยี่ยมยาว
<laughs> เยี่ยมยาม
เยี่ยมปากเยี่ยมยาม ข้าวเขาคนนั้นเปิดดอก
ผู้เพิ่นกำลังเทส
มาเยี่ยมเยา
<laughs> กินมะพร้าวแล้วสิได้เที่ยว
ไปโคมตะกูหน้ามันจะพากล้องลงนะฮะ
มาพี่ ไปถึงกูฟาวหรือว่ารถ
อ๋อ
แต่ไม่เฮ้ยไปขึ้นตัว อ้าวผ้าคือเป็นตะแพงแต่กงผ้าเพิ่นน่ะนะ
พบยากไหม
บอหิมาโลกมาเชียบเลย
แซงให้คุณนี่งามครับ
มะพร้าวรถจะหัวไปสิได้เหย้าอะลิซะ
มึงขึ้นพามึงมานี่ก่อน มึงพาซื้อมานี่ก่อนก่อนตัวได้หมากพอดีจะเอาเนาะ
เสี่ยวอีเมซอน เสี่ยวอีเมซอน อีเมซอนพาเสี่ยวมากินอยู่เฮือนน้องพะเฮือนนั่นน้องเขย
ที่อัตลีป่ะ
คือถ้าตอนนี้ทางลาว
พาสิเป็นคนขึ้น
มาตะอึกมาข้าวหัว
บ่าวคง บ่าวคงขึ้นได้มาอยู่ก้อนเนอะอยู่นะอยู่นะฮะอยู่นะฮะ
เราคงกินลูกข้าวพี่น้อง
อยู่ไหมเฮ้ยอยู่ไหมเฮ้ย
ระหว่างนี้เยี่ยมยาม
มากับบอกล้างู
ที่
อยู่รอดอยู่รอด
เราเยี่ยมยามเนี่ยเกียรติลีเนาะพี่น้อง เออยุคนอีกทีนี่นะ
<laughs> ลิงขึ้น เออ
โอ้ยน้องเลยโอ้ยคือบาปเพิ่นเนาะ
ข้าวหาวบ่นี่
โอ้ยเพิ่นจ้าเถอะ โดยโดยพอเมื่อหกสิบไปมาเลยไอ้พระเจ้าพิบูลเนี่ย
ป้าหกสิบกว่าหน่วย
พี่บูลมึงดูแซงนะ
เอ
ข้าวยัง
อ
ทราบเป็นหมาก
ข้าวไทยบอก
มันข้าวมาแต่ไทย แล้วมาปลูกสามปีได้กินบากพี่น้อง
บ่
สามปีได้กินบาก
เอ้า
เนี่ยเอาอีกเลย เด้อ
อ้าว
ได้นะ
ใส่ใส่ผ้านะ
นี่
นี่บอกเฮ้ยมาถ่ายต้นนี้เลยเด้อเฮ้ย
เออ
นั่นมาพาท่องตัวนี้
ต้นน่ะก็น้อย
เอาผ้าไอ้เพิ่นได้ไหมใช่ใช่มา
ผ้าเอาเงิน
ใช่ผ้านะนะ
เอาผ้ามาเลยลูกล่ะ
ในล้างนั่นล้างน่ะ
นั่นในล้างน่ะ
แล้ว
งั้นในล้างนะ
ไม่ใช่ละ
บอกคือกินมะลิ
เพิ่นโฆษณา
เออพอดี
เฮาเฮาสิบอกเจ้า เจ้าภูมิที่หลายนะเจ้าก็เอาไปปลูกให้มันเป็นไร่เลย
เอาใจมาเบิ่งพี่แม่พื้นที่พี่ปลูกไปนำแล้ว
หึ อือปลูกเป็นไร่เป็นไร่โลด แล้วก็ไปขายหน่วยละห้าพันสิบพัน
ต้น บ่าวคง
ข้าวตับ
ครู
เพียงแอว
โอ้ครูอะไรของมัน เกี่ยวกับเรา
บอกของเฮ็ดหล่นมาสับหัวเจนาตาลีเลยพี่น้อง
เป็นแต่เพียงแอวเลยพี่น้องไอ้มะพร้าว
แม่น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 
เราพวกกำลังเริ่มลุก
เอาเลยบ่าวคง
โดย
พอใช่ เจ้าพาเบิ่งบางหนึ่งก่อน
<laughs>
มันพอดีมันจังถือกินมะลิได้ ถ้าบ่ดีบ่บ่ถือกินมะลิเออหอม
อ๋อหอม
อันอ่อนนะกับบ่ถือแก่แล้วก็บ่ถือพอดีงามจังถือหอมหอมคือน้ำคือน้ำกินมะลิแหละ
อืม อืม
พี่น้องแต่มา ภาพบุคาแหละติดตามได้
กินข้าวกันใหญ่สู้พี่น้องเอ้ย
โดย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 พี่น้องสบายดีพี่น้อง เอาเพื่อว่าเจ๊เขาเราเพิ่นเข้ามาแล้วก็เจ๊ยังก็เพิ่นมาจากเพิ่นคน
เจนนาตาลี
เจ๊ตะลีเพิ่นมาเพิ่นว่าเพิ่นตั้งช่องใหม่
เสี่ยวป้าป้าเสี่ยว
พี่น้องโดยโดย
อีหละไปเอาอันกระซ้ำไปละ
โดยโดยโดย
กระบ่วงมาขูด น้ำมันหวานอยู่นี่
โดยปลาลินเพชร
โอ้ย หลังจากกินหมักพร้าวแล้วพี่น้องพาก็หยุดพูน เนี่ยสู้มันเบิ่งดวง
เบิ่งดวง
ให้เจ้เบิ่งให้
เจ๊เพิ่นเบิ่ง
เต็มอ่ะ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อของพระเยซู
แม่นสิเป็นได้ใดแม่นบอกพี่น้อง
อธิษฐาน
สิเข้ากับประวัติ
มันสิ มีเมื่อหนาหรือสิทุกเมื่อหนา แล้วกับเฮ็ดกับเอื้อกับน้องนะ ทำใด
สิได้สิดีบ่
สิเรื่องทำใด
กินยาวไปบอกให้ติดตามเขา
กับบ้านกับเมืองสิยาวทำใด
แม่น
แต่เมียใหม่บ่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดกับบ้านกับเมืองเห็นนะ
โดย
เขายอกบ่คือเขาด่ารับหลัง <laughs>
ไม่ยอมเชื่อหลังสร้างบ้านเป็นเมืองอะไร
เออ
แต่ผู้สุดแดงพี่นานเออพ่อเป็นคนดูอยู่
ดำแดงเราดำเลยเนาะ
อืม ดำแดงเฮ้ย
ลำเลียง
คันทำเลขว่าจังได
ถามว่า เฮ็ดในบ้านในเมืองนะ สิลุ่งสิเรื่องอยู่บ่สามารถเป็นเมืองไง กับเอื้อยกับน้องในบ้านน้องแต่นี่
แต่มันมีปัญหากันหั้นนะ มันสิดีไปบ่
ดีไปหนาบ่นะ
เจ้าคือเอิ้นเพิ่นยังแน่นให้ซอยให้สู้ชีวิตเจ้าให้เจ้าเพิ่งยัง
โอ้ก็เพิ่งสิ้นเพิ่งทำมาแหละ เคยเอื่นจะอยู่ สร้างแปลงน่ะเคยเอื่นจะอยู่
ในผัดนะ
ในวัดนะว่า
คุณคุณพ่อคุณแม่ก็เอิ้นบ่
เจ้าที่เจ้าทาน คุณพ่อคุณแม่เอิ้น
เพิ่นนี่แหละ เอิ้นให้ซอยให้สู้เนาะให้น้ำให้ให้ น้ำเว้าน้ำว่าให้มีผักผู้หอมมาใช่ละเนาะว่ามันนี่แหละ
โดยโดยโดย
ให้มีผู้เบิ่งผู้แย่งให้มีผู้อุ้มสู้ให้มีผู้ทัดทาอุ้มสู้อุ้มสู้นี่แหละว่าตอนนั้นก็
แมนแมนแมน สุตาอุซู หาเขาสร้างบ้านเป็นเมือง
มาบอกเลย
ให้มีให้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 หมู่คู่หักแพงสั้นๆให้ให้ให้
โดยโดยโดย
ให้ อัน พระที่ปุ่นน่ะเพิ่นออกขาวๆบ่เนี่ยครูนะ
โดยโดยแมน
ขาวๆเนาะ
โดย เอาสีเหลือง
เป็นศักดิ์สิทธิ์ขาวเรือง
โดย
ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
รุ่นรุ่นนำกันให้นะ
โดย
เพิ่นมีศีลมีธรรมได้
บ่เห็นบ่ได้ไปหาป้าอ้อย
แมนแมน
มีศีลมีธรรม เอิ้นไปคุณพ่อคุณแม่บ่
เอินอยู่
<laughs>
เอินไปนั่นไปนี่เอิน
ยามรักยามนอนก็เอิ้น
ยำหลังยำนอนเออบ่ได้เอินเด้อ
เอิ้นเอิ้นปัดเป่า
มีแต่ลูกเว้าแนวเดียว
ปัดโทษเอิ้นบ่
บ่บ่ได้เอิ้นเจ้าเถื่อ
นี่แต่คุณพ่อคุณแม่เนาะ
คุณพ่อคุณแม่อยู่บ่ได้เอิ้นบ่ บ่ได้เอิ้นเจ้าเจ้าเถื่อมันโพน
นี่แต่คุณพ่อคุณแม่กับเจ้าถิ่นทหาร
คุณพ่อคุณแม่ เจ้าที่เจ้าทานเบิดตอนนั้น
กับอัน กับธรรม
เขาอยู่ในถ้ำเฮ้ย
อยู่ในธรรมอยู่ในศีลอยู่ในธรรมได้อันนี้นั่น
พอ ยังบริขาจากตู้
แม่คือทำ
โดย ธรรม
คือทำ
ถ้าว่าถวายให้ ถวายให้คุณพ่อคุณแม่คุณคุณพ่อคุณแม่นั่นสิบุญสิเกินบ่
โดยโดยโดยอ๋อ
ถวายลงที่นี่แถวนี้แหละ
โดย
แต่ยามไข่
พี่น้องเอ้ยมาบันนี้ก็สิได้เมื่อเลย ก่อนอื่นก็ขอบใจพญายสู้หลายๆแล้วก็กลับไม่ใหญ่เนาะ
โดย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 
ไม่ใหญ่
เออ
กินมะพร้าวนะเพิ่น
ที่ ได้กินหมักพร้าวเพิ่นกินหมักพร้าวต้อนรับอย่างดีพี่น้องเอ้ย
คุณพ่อต้อนรับคน
ต้อนรับเจนาตาลีกับเฮาเนาะ
แล้วเลี้ยงเรือเตี้ยอิ่มแล้ววันนี้มาเยี่ยมยามกันได้
แม่น
มา
แม่น
สาธุสา
ดูดูแน่
<laughs> โอ้ย
มาเยี่ยมยามกัน
เออมาดูๆเด้อเพิ่นว่า
โดยโดยมา
แต่บ่มีหยัง
เป็นได้เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ
บ่อยๆ
แม่พี่พี่น้องกันนะบ้านนี่
ว่าได้แต่มาผ้ามาแล้วหลับ
แม่น
จ้า
ต้อน
แม่นเพิ่นว่าบ่ได้ปลาใหญ่มันก็สิมาฝากคือกัน
โอ้
ป้าใหญ่กับสิมาคือการอืม
ยมา
เลยปลาคองเนาะ
อัน
แม่น
อ้าว
จะได้กระพากอันซ่องนาตาลีได้พี่น้องเจนาตาลีพังลาว
โดย
เข้า
โดย
โดย
YouTube แล้วก็พิมพ์เข้าไปสิเห็นได้เลยพี่น้อง
โดยโดย
โดยโดย มาพี่น้องเมื่อแล้วพี่น้อง ลาละจ้าสบายดีพี่น้อง
คลิปหน้าพบกันใหม่
อ่าโดยโดย